กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของมหานรกภูมิทั้งแปดขุม นรกสำหรับสัตว์ผู้กระทำบาปทั้งปวง แต่ก่อนจะไปฟังกันนั้น ขอขอบคุณแหล่งที่มา บล็อกจากคุณสาระหลักด้าน และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยครับ นรกภูมิคือสถานที่จองจำผู้กระทำบาปสถานหนัก ต้องชดใช้บาปจากเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ โดยอาศัยร่างที่เป็นกายหยาบรับโทษ และถูกเลื่อยกาย ถูกหั่นร่างเป็นชิ้นๆ ถูกไฟครอก ถูกตำด้วยสาก ถูกโยนใส่กระทะน้ำเดือด ปีนต้นงิ้วเป็นต้น มนุษย์เมื่อตายไป มิใช่ว่าจะถูกยมทูตพาไปพบพระยายมราช เพื่อตัดสินไต่ถามก่อนรับโทษในนรกทุกคนไป เป็นเฉพาะบางคนบางพวกเท่านั้น คือโดยปกติแล้ว คนเราในโลกที่เห็นกันอยู่นี้ มีนิสัย มีจิตใจ และความประพฤติดีเลวแตกต่างกันออกไป พอจะแบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทคือ ประเภทที่หนึ่ง ชอบใจในการบำเพ็ญกุศลมาก ประเภทที่สอง ชอบทั้งกุศลและอกุศลปะปนกันไป ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ประเภทที่สาม ชอบทางอกุศลกรรมมากกว่ากุศล ประเภทที่สี่ ชอบแต่ทางอกุศลฝ่ายเดียว เมื่อจิตใจมนุษย์ต่างระดับกันดังนี้ เมื่อถึงเวลาตาย ความเป็นไปย่อมแตกต่างกัน พวกที่หนึ่งขณะใกล้ตาย ย่อมระลึกถึงเรื่องที่เป็นบุญ เป็นกุศล ที่ตนได้เคยประกอบเอาไว้ได้มาก บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วย่อมไปสู่สุคติภูมิ พวกที่สอง พวกบุคคลนี้ยามใกล้ตาย ถ้าตนเองได้พยายามระลึกนึกถึงบุญกุศลให้มากเข้าไว้ หรือมีผู้อยู่ใกล้คอยบอกคอยเตือนสติ ให้ระลึกถึงกุศลกรรมนั้น บุคคลเหล่านี้ก็จะสามารถพ้นจากอบายภูมิได้เหมือนกัน เว้นแต่ตนเองไม่พยายามนึก อีกทั้งยังไม่มีผู้ใดคอยช่วยเหลือ ช่วยเตือนให้นึก จิตใจก็จะมีแต่ความกลุ้มใจ เสียใจ ห่วงใยในทรัพย์สมบัติ ผู้คน หรือกังวลเรื่องอื่นๆ ตายแล้วย่อมไปสู่อบายภูมิ พวกที่สาม พวกนี้มีอกุศลอาจินกรรม คือบาปที่กระทำสั่งสมอยู่เป็นนิจ มากกว่ากุศล เมื่อใกล้ตาย ลำพังตนเองแล้วไม่มีทางที่จะนึกถึงกุศลกรรมได้ และการที่จะให้คนธรรมดา เช่นญาติพี่น้องผู้ใกล้ชิด ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเตือนสติให้ระลึกนึกได้โดยง่าย จะต้องช่วยเหลือกันอย่างแข็งกล้าเป็นพิเศษจริงๆ จึงจะพอช่วยได้ พวกที่สี่ พวกนี้ตายแล้วไม่พ้นจากการไปสู่อบายภูมิได้เลย ยกเว้นจะได้รับการช่วยเหลือจากท่านผู้มีบุญญาบารมีแก่กล้าจริงๆ เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อัครสาวก มหาสาวกเท่านั้น นอกจากนี้ตนเองจะต้องมีกุศลกรรมที่เคยสร้างสมไว้ในชาติก่อนๆ ที่มีกำลังมากด้วย จึงจะพอพ้นจากอบายภูมิได้ ในบุคคลใกล้ตายทั้งสี่ประเภทนี้ พวกที่หนึ่งตายแล้วไปสู่สุคติภูมิ พวกที่สี่ตายแล้วไปสู่ทุคติภูมิโดยทันที ไม่ต้องพบพระยายมราชแต่ประการใด ส่วนพวกที่สองและที่สามนั้น ถ้าระลึกถึงกุศลกรรมไม่ได้ จะต้องไปสู่นรก แล้วจะมีโอกาสได้พบพญายมราช เพื่อทำการไต่ถาม และช่วยตนเองให้พ้นจากนรกอีกครั้ง หากได้สติตอบคำถามของพระยายมราชได้ถูกต้อง คำถามของพญายมราช เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเทวดาทูตห้าอย่าง คือ หนึ่ง ความเกิด เทวทูตที่เป็นตัวแทนให้เราพบเห็นคือทารกแรกเกิด สอง ความแก่ ได้แก่คนชรา สาม ความเจ็บ ได้แก่ผู้ป่วยไข้ สี่ การถูกลงโทษตามกฎหมาย ได้แก่คนต้องราชทัณฑ์ และ ห้า ความตาย ได้แก่คนตาย พระยายมราชจะถามว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เคยเห็นเทวทูตเหล่านี้บ้างหรือไม่ เมื่อเห็นแล้วเคยนึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับตนเอง ถ้าบุคคลนั้นๆตอบว่าเคยเห็น และนำมาคิดพิจารณาเทียบเคียงว่า ตนเองก็จะต้องมีสภาพเดียวกันนี้ จึงได้พยายามสร้างทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อจะได้เป็นหนทางพ้นทุกข์ไปจากความทุกข์เหล่านั้น ในขณะที่ตอบคำถามพระยายมราชอยู่นี้ ถ้าผู้นั้นบังเอิญนึกถึงกุศลที่ตนเคยประกอบเอาไว้ได้ ก็จะพ้นจากการต้องไปนรกทันที แต่ถ้าระลึกไม่ได้ คงตอบไปแต่เรื่องยินดีพอใจ สนุกสนานไปตามวิสัยธรรมดาของโลก พระยายมราชจะถามเตือนด้วยเทวทูตอย่างที่สอง อย่างที่สาม เรื่อยไปตามลำดับ เพื่อให้ช่วยพยายามนึกถึงบุญกุศลให้ได้ เมื่อผู้นั้นนึกไม่ได้จริงๆ พระยายมราชจะช่วยเตือนสติให้อีกครั้ง ว่าเคยทำกุศลใดไว้บ้าง ทั้งนี้ด้วยเหตุที่สมัยบุคคลเหล่านั้น ประกอบการกุศลดังกล่าว มักจะแผ่ส่วนกุศลให้พระยายมราชด้วย ซึ่งถ้าหากไม่ได้แผ่ส่วนกุศลให้พระยายมราชไว้ พระยายมราชย่อมนึกถึงบุญกุศลของผู้นั้นไม่ออกเช่นเดียวกัน เมื่อพระยายมราชเตือนสติ แล้วผู้นั้นระลึกถึงกุศลกรรมของตนขึ้นมาได้ และกล่าวต่อพระยายมราชไป ผู้นั้นย่อมจะพ้นจากนรกได้ ส่วนผู้ที่นึกถึงบุญกุศลใดๆไม่ออกจริงๆ แม้พระยายมราชจะถามเตือนด้วยเรื่องเทวทูตจนครบทั้งห้าแล้ว ประกอบทั้งตนไม่เคยอุทิศแผ่ส่วนกุศลใดให้พระยายมราชเลย เป็นเหตุให้พระยายมราชไม่สามารถนึกถึงกุศลกรรมนั้นๆ นำมาเตือนสติได้ ผู้นั้นจึงจำเป็นต้องตกลงสู่นรก โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง สำหรับสัตว์ที่ไม่ได้ประกอบกุศลกรรมไว้บ้างเลย ในสมัยเป็นมนุษย์ เหล่านี้เมื่อพระยายมราชหมดหนทางช่วยเหลือ จึงกล่าวว่าท่านไม่ได้กระทำความดีทางกาย ทางวาจา และทางใจไว้เลย เพราะมัวประมาทเมามัวเสีย ท่านจำต้องถูกนายนิรยาบาลลงโทษ บาปกรรมอันนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดทำให้ท่านเลย เป็นเพราะท่านทำของท่านเอง จึงต้องรับโทษของกรรม นรกมีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขุม ได้แก่มหานรก แปด ขุม หนึ่ง สัญชีวนรก นรกที่ไม่มีวันตาย เหล่าสัตว์ที่มาอุบัติบังเกิดในนรกขุมนี้ ถึงแม้จะได้รับทุกโทษจนตายแล้ว ก็กลับเป็นขึ้นมาอีก สอง การสุตตนรก หรือนรกเส้นด้ายดำ เหล่าสัตว์ที่มาเกิดในขุมนรกนี้ จะถูกลงโทษโดยนายนิรยาบาล เอาด้ายสีดำมาตีเป็นเส้นตามร่างกาย แล้วเอาเลื่อยมาเลื่อย บางทีก็เอาขวานมาผ่า หรือเอามีดมาเฉือนกรีดตามเส้นดำที่ตีไว้ไม่ให้ผิดรอยได้ สาม สังฆาตนรก นรกบดขยี้สัตว์ เหล่าสัตว์ที่เกิดในขุมนรกนี้จะถูกภูเขาเหล็กบดขยี้ร่างกายให้ได้รับความทุกขเวทนาอยู่ตลอดเวลา สี่ โรรุวนรก นรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ เหล่าสัตว์ที่มาอุบัติในนรกขุมนี้ เป็นสัตว์ที่ได้รับทุกโทษแสนสาหัส ต้องร้องครวญครางอย่างน่าเวทนาอยู่ตลอดเวลา ห้า มหาโรรุวนรก นรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางมากมาย นรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางมากมาย เหล่าสัตว์ที่มาอุบัติในขุมนรกนี้ ได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัส ร้องไห้เสียงระงมไปทั่วทั้งนรก หก ตาปานรก นรกที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน เหล่าสัตว์ที่อุบัติขึ้นในขุมนรกนี้ ต้องได้รับทุกโทษเร่าร้อน มีเหลาเหล็กใหญ่โตเท่าต้นตาล โชติช่วงแดงฉานไปด้วยเปลวไฟ จำนวนประมาณหลายหมื่นหลายแสนเต็มนรกไปหมด เหลาเหล็กแต่ละอันมีสัตว์นรกเสียบอยู่บนปลายเหลา มีเปลวไฟพุ่งขึ้นภายในเหลาเหล็ก เผาไหม้ผลาญสังหารสัตว์นรกทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา เนื้อหนังมังสาของสัตว์นรกทั้งหลายไม่สุกพอง อยู่เหนือปลายราวเหล็กเหลา ต้องเสวยทุกเวทนาดิ้นพล่านไปมา จนกระทั่งเนื้อหนังสุกพองไป ด้วยอำนาจไฟนรก แล้วถูกหมานรกฉีกกินเนื้อ แล้วก็กลับขึ้นเป็นชิ้นตามเดิม วนเวียนอยู่อย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรม เจ็ด มหาตาปนรก นรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเหลือประมาณ เหล่าสัตว์ที่อุบัติขึ้นในนรกขุมนี้ ต้องได้รับโทษทุกข์เร่าร้อนเป็นที่สุด ภาพภายในกำแพงอันกว้างใหญ่โตนั้น มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟ ตั้งอยู่เป็นลูกๆ ตามพื้นข้างภูเขามีขวากเหล็ก แหลมคมลูกแดงด้วยไฟปักเรียงรายอยู่บนเหนือพื้นดิน นายนิรยาบาลถืออาวุธหอกดาบ และเหลาลูกแดงด้วยไฟ ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหลาย ให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟแดงฉาน สัตว์นรกทั้งหลายตกใจกลัวนายนิรยาบาล ก็พากันวิ่งไปบนยอดเขานรก ต่อจากนั้นก็มีลมกรดอันร้อนแรงคมกล้า พัดมาด้วยกำลังลมนรก ทำให้สัตว์พลัดตกลงมาจากยอดเขา ถูกขวากนรกร้อนที่อยู่เบื้องล่าง เสียบร่างกายทะลุเลือดแดงฉาน ทรมานทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด และความรุ่มร้อนแสนสาหัส แปด นรกอเวจี หรืออเวจีนรก นรกที่ปราศจากความบางเบาแห่งทุกข์ เป็นขุมนรกใหญ่กว่าบรรดานรกทั้งหลาย ล้อมด้วยกำแพงเหล็กที่มีเปลวไฟโชติช่วง สัตว์ที่ไปเกิดอยู่ในมหาอเวจีนรกนี้มีมากกว่านรกขุมอื่น แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกัน ได้รับความทุกข์ทรมานด้วยเปลวเพลิงไฟนรก อันร้อนระอุเผาไหม้อยู่อย่างนั้นตลอดเวลา จนกว่าจะสิ้นกรรม อุสสุทานรก เป็นนรกบริวารสิบหกขุม ล้อมรอบขุมนรกใหญ่ทั้งแปดขุม อุสุทานรก จึงมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม ยมโลกนรก เป็นนรกบริวาร ล้อมรอบขุมนรกใหญ่ทั้งแปดขุม โดยอยู่ทิศหน้าสิบขุม อยู่ทิศหลังสิบขุม ทิศซ้ายสิบขุม ทิศขวาสิบขุม รวมสี่ทิศ เป็นสี่สิบขุม ยมโลกนรกทั้งหมดรวมกันจึงมีสามร้อยยี่สิบขุม โลกันตนรกหนึ่งขุม เป็นนรกขุมใหญ่อยู่นอกจักรวาล มีสภาพมืดมนยิ่งนัก สัตว์ที่ไปเกิดในโลกันตนรกนี้ มีร่างกายใหญ่โต เล็บมือเล็บเท้ายาวยิ่งนัก ต้องใช้เล็บมือเท้าเกาะอยู่ตามชายเชิงจักรวาล ห้อยโหนเหมือนค้างคาวห้อยหัวอยู่บนกิ่งไม้ ได้รับความทุกข์อันแสนสาหัส สัตว์นรกนี้เข้าใจว่าตนอยู่เพียงลำพัง เพราะมืดจนมองไม่เห็นเพื่อนสัตว์นรกด้วยกัน ตลอดเวลาห้อยโหนโยนตัวเปะปะไปด้วยความหิวโหย เมื่อใดไปโดนสัตว์นรกด้วยกัน ก็เข้าใจว่าเป็นอาหาร รีบขนขวายไขว่คว้าจับกลุ่มกัน ต่างคนก็ต่างตะครุบจับกินปล้ำฟัดกัน จนกระทั่งเผลอปล่อยมือที่เกาะอยู่ เลยพลัดตกลงไปเบื้องล่าง บริเวณเบื้องล่างในโลกันตนรก นั้นไม่ใช่พื้นธรรมดาธรรมดา เต็มไปด้วยน้ำกรดอันเย็นยะเยือก อย่างร้ายกาจยิ่งนัก ทันทีที่สัตว์นรกตกลงมา ร่างกายก็จะเปื่อยแหลกลงไป เพราะฤทธิ์น้ำกรดนั้นกัดเอา ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนสิ้นใจตาย แล้วก็กลับเป็นตัวขึ้นมาใหม่เหมือนเก่า รู้สึกหนาวเย็นจับกระดูกจับขั้วหัวใจ รีบตะเกียกตะกายปีนป่ายขึ้นมาเกาะเชิงเขาจักรวาล ด้วยความลำบากยากเข็น แล้วห้อยโหนโยนตัวหาอาหารด้วยความหิวโหยอีกต่อไป เมื่อไขว่คว้าไปเจอสัตว์นรกด้วยกัน ก็จะตะครุบกินกันเอง ต่อสู้จนตกลงมาในบ่อน้ำกรดเบื้องล่าง ถึงแก่ความตายแล้วกลับขึ้นมาเป็นตามเดิม วนเวียนไปมาเช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกรรม สัตว์นรกทั้งหลายที่ทำกรรมชั่วไว้มาก พอเสวยกรรมในมหานรกแล้ว หากกรรมยังไม่สิ้น ก็ต้องมาเสวยผลกรรมในอุสสุทานรก หากกรรมยังไม่สิ้นอีก ก็ต้องมาเสวยผลกรรมในยมโลกทั้งสิบที่แวดล้อมมหานรกอยู่นี้ ด้วยอำนาจของบาปกรรมที่ตนได้ทำไว้ บางคนตกนรกขุมที่เป็นบริวารก่อน แล้วจึงมาตกมหานรกก็มี สุดแต่ว่ากรรมใดจะส่งผลก่อน บางคนทำบาปกรรมไว้มาก ต้องตกนรกทั้งแปดขุมก็มี เมื่อสิ้นกรรมในนรกเหล่านี้แล้ว เศษบาปยังให้ผลต่อไปเกิดในอบายภูมิอื่น คือต้องไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เสวยทุกขเวทนาในสถานที่นั้นๆ แล้วจึงได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ตามเดิม ถ้าทำบาปกรรมไว้น้อย มาตกนรกได้ไม่นาน กุศลกรรมที่ทำไว้ก็จะดลบันดาลให้ระลึกถึงบุญกุศลนั้นขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนสภาพจากสัตว์นรกไปอุบัติเป็นภูมิอื่นต่อไป ด้านนรกขุมอื่นๆ สะพานนรก คนที่ก่อกรรมทำบาปหลังจากตายไปแล้ว ส่วนใหญ่จะต้องเดินผ่านสะพานแห่งนี้ นายนิรยบาลจะตีขับไล่ให้ตกลงไปเป็นเหยื่อของฝูงงูพิษ ที่อยู่ในเหวลึกใต้สะพาน ขุมนรกควักลูกตา นายนิรยบาลกำลังทรมานสัตว์นรกจำพวกที่ใช้สายตาดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น กับพวกที่ชอบดูภาพลามก ขุมนรกห้อยหัวลง นายนิรยาบาลกำลังลงโทษทรมานสัตว์นรกที่ดูถูกให้ร้ายผู้เป็นครูอาจารย์ กับพวกอกตัญญูเนรคุณ และพวกที่ประพฤติผิดศีลธรรมประเพณี ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ขุมนรกน้ำร้อนรวกมือ นายนิรยาบาลกำลังทรมานสัตว์นรกจำพวกนักล้วงกระเป๋า ฉกชิงวิ่งราว ลักขโมย และพวกที่หลอกลวง ขุมนรกผึ้งพิษ ฝูงผึ้งพิษกำลังรุมต่อยร่างกายสัตว์นรก จำพวกที่แอบอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหลอกลวง เอาทรัพย์สินเงินทองของผู้บริสุทธิ์ กับพวกที่เบียดเบียนเอาเงินของศาสนาไปใช้ส่วนตัว และพวกหมอดูที่หลอกรับจ้างทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ขุมนรกตัดเครื่องเพศให้หนูกัดแผล นายนิรยาบาลกำลังตัดเครื่องเพศสัตว์นรกจำพวกที่มักมากในกามารมณ์ เช่นพวกอลัชชี กับพวกที่ชอบเป็นชู้ด้วยสามีภรรยาผู้อื่น ขุมนรกอมลูกกระสุนเหล็ก คนจำพวกที่ใช้กลอุบายหลอกล่อผู้อื่นให้ตกหลุมพราง แล้วบังคับขู่เข็นเอาสิ่งที่ตนต้องการบ้าง ใช้เล่ห์ลิ้นหว่านล้อมให้คนหลงเชื่อแล้วกระทำอนาจารบ้าง โกหกมดเท็จเพื่อหลอกเอาทรัพย์สินผลประโยชน์บ้าง เมื่อตายไปจะต้องถูกลงโทษทรมานอยู่ในขุมนรกนี้ นรกสาวไส้ นายนิรยาบาลกำลังใช้มีดผ่าอกสาวไส้สัตว์นรก ที่ใช้อำนาจหน้าที่ในราชการกระทำทุจริต กับพวกที่ปลูกพืชไร่ใส่ยาฆ่าแมลง ยังไม่ทันหมดพิษยาก็นำออกจำหน่าย กับพวกพ่อเล้าแม่เล้า และพวกล้มแชร์ให้สุนัขกิน ขุมนรกน้ำมันเดือด นายนิรยาบาลกำลังทรมานสัตว์นรกจำพวกที่เป็นโจรปล้น ตีชิงวิ่งราวลักขโมย กับพวกที่ฆ่าคนด้วยอาวุธ ยาพิษ พวกฉ้อราษฎร์บังหลวง พวกประพฤติผิดในกามผู้เป็นสายเลือด พวกอกตัญญูผู้บังเกิดเกล้า ขุมนรกตัดลิ้นร้อยกราม นักบวชที่ประพฤติผิดธรรมวินัยทางปาก เช่นกล่าวหาให้ร้ายศาสนาอื่น และเทศนาที่มีความหมายทำนองสองแง่สามงาม กับพวกที่กล่าวหาให้ร้ายผู้อื่นโดยมิชอบ ตลอดจนใช้วาจาแช่งด่าหยาบคาย หลังจากตายไปแล้ว จะต้องถูกลงโทษทรมานอยู่ในนรกขุมนี้ นรกบดร่างวิญญาณ พวกอกตัญญู พวกฆ่าทำลายชีวิตคนและสัตว์ กับพวกที่มักมากในกามารมณ์ คนจำพวกนี้เมื่อจบชีวิตลงแล้ว นอกจากจะต้องถูกลงโทษทรมานตามผลกรรมอย่างหนักแล้ว สุดท้ายยังต้องถูกนำตัวมาบดอัดร่างจนแหลกละเอียด ขุมนรกตัดท่อนแขนขา พวกที่ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่สุจริต และฉวยโอกาสหวังรวยทางลัด พวกลักขโมยฉกชิงวิ่งราวปล้นฆ่า และพวกที่ใช้กำลังทุบตีพ่อแม่ผู้มีพระคุณ คนจำพวกนี้ หลังจากตายไปแล้วต้องถูกลงโทษทรมานอยู่ในนรกขุมนี้ ขุมนรกน้ำมันกระเด็นใส่ร่าง พวกเขียนหนังสือกับถ่ายภาพลามก และพวกที่ปรุงยาปลุกอารมณ์ทางเพศ พวกโรงพิมพ์ตลอดจนผู้ขาย คนพวกนี้เป็นภัยต่อสังคมเป็นอย่างยิ่ง ก่อความมัวหมองทางด้านจิตใจให้แก่ชาวโลกโดยมิชอบ หลังจากตายไปแล้ว จะต้องถูกลงโทษทรมานในขุมนรกขุมนี้ ขุมนรกประหารใจ เป็นขุมนรกประหารสัตว์นรกจำพวกอิจฉาริษยา ใจอธรรม ลำเอียง ใจโหดอำมหิต ใจมีแต่เครียดแค้นพยาบาท ใจที่เห็นแก่ตัว และจงเกลียดจงชังผู้อื่น ใจที่ไม่รู้จักกตัญญูรู้คุณ ใจวิปริตหมกมุ่นแต่กามารมณ์ ขุมนรกกรอกยาพิษ พวกนักค้ายาปลอมและสิ่งเสพติด ขุมนรกตัดลอกถลกหนัง สำหรับคนที่ไม่มีความละอายต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมของตน หลังจากตายไปแล้ว จะถูกนายนิรยาบาลลงโทษทรมาน ด้วยการตัดลอกถลกหนังหน้าออก งูพิษเจาะร่างวิญญาณ ชาวโลกที่ชอบเจาะหาช่องว่างของกฎหมาย เพื่อทำการทุจริตกับพวกรับจ้างฆ่าคนอย่างเลือดเย็น พวกปากหวานใจเชือดคอ คอยยุแย่ให้คนหลงผิดทำลายฆ่ากัน และพวกรับเหมาที่มีเจตนาลดวัสดุ แรงงานผิดแบบก่อสร้าง คนพวกนี้จิตใจชั่วช้าเลวทรามยิ่งอสรพิษ คิดเอาเปรียบผู้อื่นโดยไม่สำนึกถึงอะไร ตายแล้ว นอกจากต้องรับกรรมทรมานตามขุมนรกต่างๆแล้ว สุดท้ายยังต้องถูกลงโทษทรมานในขุมนรกนี้ โดยถูกงูพิษชนิดต่างๆเจาะร่างวิญญาณ ว่าด้วยเรื่องนายนิรยาบาล เจ้าหน้าที่ในยมโลก เจ้าหน้าที่ในยมโลก ไม่ใช่นายนิรยาบาล ที่เกิดด้วยอำนาจบาปของสัตว์นรก เหมือนอย่างในมหานรก และอุสสุทานรก เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นกุมพันหรือยักษ์ชนิดหนึ่ง อยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา อยู่ในความดูแลของท้าวทตรัฐะ เป็นอดีตมนุษย์ที่มีนิสัยมักโกรธ แต่ก็ทำบุญด้วย เจ้าหน้าที่พวกนี้จะหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่เป็นช่วงๆ มีตั้งแต่ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน หรือ สิบสอง เดือนในยมโลก ซึ่งก็แล้วแต่บาปที่ตนกระทำไว้ เจ้าหน้าที่ในยมโลกมีหลักๆ ดังนี้ พญายมราช เป็นกุมภัณฑ์ชั้นดี มีเครื่องประดับแบบเรียบๆ คล้ายชุดลำลองที่ใส่มาทำงาน มีบุญมากกว่ากุมภัณฑ์ที่ทำหน้าที่อื่นๆ มีหน้าที่วินิจฉัยบุญบาปของสัตว์นรก ทำหน้าที่สั่งการเป็นเหมือนหัวหน้าศาลอย่างเมืองมนุษย์ ส่วนเลขาทำหน้าที่ในยมโลก ส่วนเลขาทำหน้าที่ตรวจบัญชีบุญที่ทำจากแผ่นทองคำ ส่วนเลขาเป็นกุมภัณฑ์ชั้นดี มีหน้าที่ตรวจบัญชีบุญที่ทำจากแผ่นทองคำ สุวรรณเลขา สุวรรณเลขาตรวจบัญชีบาปที่ทำจากหนังสัตว์ สุวรรณเลขาเป็นกุมภัณฑ์ชั้นดี มีหน้าที่ตรวจบัญชีบาปที่ทำจากหนังสัตว์ ยมทูต ยมทูตมารับตัวผู้ที่หมดอายุขัย ยมทูตเป็นกุมภัณฑ์ชั้นที่บุญน้อยลงมา มีหน้าตาดุดัน ตาโตแดง ผิวดำ นุ่งผ้าหยักรั้งสีแดง มีหน้าที่ไปรับตัวผู้หมดอายุขัยในโลกมนุษย์ มาสู่ยมโลก หรือผู้ที่มาจากอุสสุทานรกมาสู่ยมโลก ซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าชุด ผู้มีกำลังบุญมากกว่าทหารยมทูต มีเครื่องประดับเป็นสร้อยทองคำขนาดใหญ่ ในมือถือโซ่ตรวน ส่วนทหารยมทูตนั้นไม่มีเครื่องประดับ ในมือถืออาวุธ เวลาไปรับตัวกายละเอียดจะเป็นชุดสามตนบ้าง ห้าตนบ้าง เจ็ดตนบ้าง แล้วแต่ว่าผู้ตายมียศตำแหน่ง มีอำนาจในเมืองมนุษย์มากน้อยเพียงใด เพื่อเป็นการข่มขวัญนนั่นเอง เจ้าหน้าที่ในยมโลก กุมภัณฑ์ที่เป็นยักษ์ นาค ครุฑ มารับทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ที่ยมโลกทั่วไป เจ้าหน้าที่ยมโลกทั่วไป เป็นกุมภัณฑ์ทั่วไป มีหน้าที่ควบคุมสัตว์นรก และลงโทษสัตว์นรก กรณีที่มีสัตว์นรกมากๆ กุมภัณฑ์ไม่เพียงพอ ก็จะมียักษ์ ครุฑ และนาคพันดุ ที่มีเศษกรรมประเภทนี้อาสามาช่วยงานด้วย การพิพากษาบาปบุญ พญายมราช พญายมราชวินิจฉัยสัตว์นรกตามบุญบาปที่เคยกระทำ เมื่อถึงเวลาแล้ว เจ้าหน้าที่จะเรียกสัตว์นรกที่มีกายเปลือยเปล่า เข้ามารับการวินิจฉัยบุญบาป เจ้าหน้าที่จะคอยคุมตัวเข้าไปนั่งต่อหน้าพญายมราช แล้วการวินิจฉัยก็เริ่มขึ้น โดยที่พญายมราชจะซักถามด้วยน้ำเสียงที่ดังน่าเกรงขาม ยกตัวอย่างการวินิจฉัยบุญบาป พญายมราชจะซักถามชื่อ ที่อยู่ เมื่อซักถามเรื่องพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะถามเรื่องบุญเรื่องบาป เช่นถามว่า เจ้ารู้ไหมทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่จะตอบเหมือนกันว่าไม่รู้ พญายมราชจะบอกว่า เพราะเจ้าทำกรรมอย่างนี้อย่างนั้น กายละเอียดก็จะปฏิเสธว่าไม่เคยทำ เมื่อปฏิเสธ พญายมราชจะสั่งให้สุวรรณเลขาเปิดบัญชีบาป บัญชีของสุวรรณเลขาก็จะมีภาพการกระทำของคนนั้นปรากฏ และภาพนั้นก็ออกมาฉายอยู่หน้าบัลลังก์ของพญายมราช เป็นภาพในลักษณะที่ลอยออกมาจากฝาผนัง กายละเอียดจะเห็นการกระทำของตนเอง สมมุติว่าดื่มเหล้าเมา ภาพปรากฏอยู่ที่สุวรรณเลขาก่อน แล้วก็มาปรากฏอยู่ที่หน้าจอของพญายมราช เห็นภาพตนเองกำลังเมา เมาแล้วไปฆ่าสัตว์ ภาพฆ่าสัตว์เกิด ฆ่าแล้วเอาไปขาย ขายแล้วไปซื้อเหล้ามาดื่ม ชวนเพื่อนมาดื่มมาเมากินเหล้าด้วยกัน พอเงินหมดก็ไปขโมยทรัพย์ แล้วเอาไปขาย เอาเงินมาซื้อเหล้า พอเมาได้ที่แล้วก็ร้องรำทำเพลง ภาพปรากฏขึ้นมาทั้งหมด หลอกกันไม่ได้เลย เมื่อสัตว์นรกเห็นภาพการกระทำของตนเองก็ซึมเศร้าใจหมอง เมื่อดูภาพบาปแล้ว พญายมราชจะถามว่า แล้วเจ้าเคยทำบุญอะไรบ้างกายละเอียดตอบว่าจำไม่ได้เพราะอยู่ตรงนั้นบรรยากาศต่างๆจะทำให้กายละเอียดหวาดกลัวพญายมราชก็สั่งให้สุวรรณเลขาเปิดบัญชีบุญดูปรากฏว่าความดีที่มีอยู่หน่อยหนึ่งคือเกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงวัวเพราะความเอ็นดูทำทานกับสัตว์เดรัจฉานอย่างเดียวใจก็ไม่ได้ปลื้มมากยมโลกชีวิตหลังความตายพญายมราชวินิจฉัยบุญภาพที่เคยทำบุญจึงเปิดขึ้นเมื่อดูภาพทำบุญและบาปแล้วพญายมราชสรุปว่าเจ้าทำบาปมากเจ้าก็เห็นด้วยตัวของเจ้าเองแล้วและญาติก็ไม่ได้ทำบุญส่งมาให้ให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปลงโทษตามสมควรแก่กรรมต่อไป การวินิจฉัยบาปบุญของพญายมราชนี้เพื่อให้โอกาสกายละเอียดนั้นได้นึกถึงบุญที่ตนได้ทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ถ้าใครพอทำบุญมาบ้างเมื่อภาพที่สุวรรณเลขาปรากฏการที่จะนึกถึงบุญได้ก็มีมากโอกาสที่จะต้องไปเกิดในอบายภูมิก็มีน้อยแต่หากทำบาปมากทำบุญบ้างน้อยนิดอย่างกรณีตัวอย่างทำแล้วไม่ถูกหลักการทำบุญในทางพระพุทธศาสนาทำกับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์น้อยเมื่อเทียบกับการทำบุญกับเนื้อนาบุญอย่างพระภิกษุสงฆ์อย่างนี้มีโอกาสจะต้องรับโทษทัณฑ์ในนรกได้ เรื่องการซักถามบุญบาปของพญายมราชนี้มีปรากฏในเทวทูตสูตรที่ตั้งและจำนวนของยมโลกยมโลกอยู่ใต้เขาตรีกูฏซึ่งเป็นที่รองรับเขาสิเนรุอยู่ในระนาบเดียวกันกับอุสสุทานรกยมโลกเป็นบริวารของมหานรกทั้งแปดขุมในมหานรกแต่ละขุมมียมโลกล้อมรอบทิศละสิบขุมเบื้องหน้าสิบขุมทิศเบื้องหลังสิบขุมทิศเบื้องขวาสิบขุมทิศเบื้องซ้ายสิบขุมรวมสี่ทิศเท่ากับสี่สิบขุมที่ตั้งยมโลกยมโลกของมหานรกทั้งแปดขุมมีทั้งหมดสามร้อยยี่สิบขุมรวมยมโลกของมหานรกทั้งแปดขุมมีจำนวนทั้งหมดสามร้อยยี่สิบขุมยมโลกสิบขุมในทิศทิศหนึ่งของมหานรกทั้งแปดขุมนั้นมีชื่อเรียกแตกต่างกันตามลักษณะการทรมานและมีชื่อเหมือนกันกับยมโลกสิบขุมในทิศอื่นและในขุมอื่นๆในยมโลกสิบขุมมีชื่อเรียกดังนี้ หนึ่ง โลหะกุมพีนรก สอง สิมพลีนรก สาม อสินขนรก สี่ ตามโพธกะนรก ห้า อโยคุระนรก หก ปีศาสกะปพตะนรก เจ็ด สุทานรก แปด สีตโลสีตะนรก เก้า สุนขนรก และสิบ ยันตปาสานนรก ตารางเปรียบเทียบประเภทนรกขุมใหญ่ เรียงลำดับจากเบาไปหนัก ขุมที่ชื่ออายุนรก เปรียบเทียบจำนวนวันหมายเหตุ หนึ่ง สัญญชีพนรกห้าร้อยปี หนึ่งวันนรก เท่ากับเก้าล้านปีมนุษย์ สี่พันห้าร้อย ล้านปีมนุษย์ สอง การปุตตะนรก หนึ่งพัน ปี หนึ่งวันนรก เท่ากับสามสิบหกล้านปีมนุษย์ สามหมื่นหกพัน ล้านปีมนุษย์ สาม สังคตะนรก สองพัน ปีหนึ่งวันนรก เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีมนุษย์ สองแสนเก้าหมื่น ล้านปีมนุษย์ สี่ โรรุวะนรก สี่พัน ปี หนึ่งวันนรก เท่ากับ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านปีมนุษย์ เก้าแสนสามหมื่นหกพัน ล้านปีมนุษย์ ห้า มหาโรรุวะนรก แปดพัน ปีหนึ่งวันนรก เท่ากับ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์ เจ็ดสิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านปีมนุษย์ หก ตาปะมหานรก หนึ่งหมื่นหกพัน ปี หนึ่งวันนรก เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง ล้านปีมนุษย์ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน สามแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านปีมนุษย์ เจ็ด มหาตาปะนรก หนึ่งส่วนสองกับ ไม่มีการแจ้งไว้นับไม่ได้ แปด อเวจีนรกหนึ่งกับ ไม่มีการแจ้งไว้นับไม่ได้ พิเศษโลกันตนรก ไม่มีอายุ เป็นการทำบาปที่พิเศษที่สุด ไม่มีระบุในตำรา เสร็จจากนี้ต้องไปต่อที่ขุมอเวจีมหานรกต่อ ความหมายของหนึ่งปี นรกหนึ่งปีมีสิบสองเดือน เดือนละสามสิบวัน ซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกับปีมนุษย์ ความหมายของหนึ่งกับ สมมุติให้มีกล่องที่กว้างหนึ่งโยชน์ ยาวหนึ่งโยชน์ สูงหนึ่งโยชน์ บรรจุเมล็ดผักกาดจนเต็ม เวลาผ่านไปร้อยปี หยิบออกหนึ่งเมล็ด จนกระทั่งทั้งหมดไม่เหลือ นับเป็นหนึ่งกับ นรกขุมใหญ่ ต้องโทษเพราะไม่เคารพ และผิดในกรรมบทสิบ เมื่อเราเสียชีวิต หากพลาดพลั้งต้องตกนรก กรรมของเราจะถูกพิจารณา คือกรรมหนักที่สุดของเรามีอยู่เท่าไหร่ เทียบได้กับขุมใหญ่ขุมไหน ก็ไปยังขุมใหญ่ขุมนั้นๆ เมื่อเสร็จสิ้นจากขุมใหญ่แต่ละขุม ต้องไปลงนรกบริวารอีกสี่ขุมก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกครั้งว่า มีกรรมเหลือเท่าไหร่ จากนั้นมาเปรียบเทียบใหม่ ว่ากรรมที่หนักที่สุดมีอยู่เท่าไหร่ เทียบได้กับขุมใหญ่ขุมไหน ก็ไปยังขุมใหญ่นั้นๆต่อไป วนเวียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดวาระกรรม ฉะนั้นแล้วเราควรละบาปกรรมทั้งปวง และกระทำแต่กุศลเถิด จะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราที่สุด หาไม่แล้ว หากกระทำแต่ความชั่ว ก็คงไม่รอดพ้นจากอบายได้เทียว ขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์แห่งการเรียนรู้ทำทานสวรรค์นรก และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ